ออกมาเดินสูดอากาศทุกวัน
วันนี้ อืมวันนี้เรา อากาศดีพากันมาเดิน
อากาศดีทุกวันเนาะแม่
พัก เรามาเดินพักนี่นะ
เออ
เขาเรียกพักอะไรเนี่ย
ใช
พาราบอนนะคะเนี่ยอากาศดีๆตอนนี้
่ อือฮึ
เช้าพากันมาเดิน เดินเอาโอกาสแล้วก็เข้าไปทำงาน
อืม ใช่
อากาศดีมากวันนี้ บ้านแถวนี้ก็สวยเนาะ
เนี่ยถนนหนทางมันก็สะอาดสะอ้านนะแม่
จ้าสะอาดสะอาดถนนหนทางก็สวย
อืม ใช่
อืม
มันมี park ตั้งหลาย
มันมี park อยู่หลาย park
park นะตรง ที่พาดาบอนเนี่ยมันมีที่
คลองน้ำก็สะอาดสะอาดน้ำอ่ะจะมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เดิน อืม อืม
สะอาดสะอาด
ใช่
ต้นไม้ก็สวยดูสิ ดูบ้านคนก็สวยนะแถวนี้
อืม
เนี่ยหาเช่าบ้านอยู่แถวนี้ก็ดีนะจิ๋มนะ
เดี๋ยวมันตรงไปทางโน้นไปชลอตนอยเฮาส์นี่แหละรู้สึกว่าจะมีอยู่
หาเช่าบ้าน เหรอ เอา
จ้ะ ได้ออกมาสูดอากาศ
ไปนั่งพัก
บริสุทธิ์ทุกวันทุกวัน
ไปนั่งพักหน่อยอ่าถ่ายยืนถ่ายก่อน
มันก็ดี อ่าฮะ ใช่
นั่งพักสักหน่อยค่ะเดินเหนื่อยแล้วปวดขาแล้วค่ะ
อืม ใช่
จ้า
เข้าก็อย่างนี้แหละฮะคนสาวไม่พูดผิด
เออ
<laughs> คนสาวคนสาวจ้ะเออ
พูดผิด จ้าอืม
เห็นไหม
ดี
ใช่แล้ว
โอเคกี่นาที
อืม
ได้นิดนิดหน่อยก็ลงได้
อืม
เดี๋ยวไปนั่งชิงช้าน่ะ
อันนั้นมันเป็นสนามเด็กเล่นนะ
เออก็นั่น
เออนั่นนะคะเขาก็เล่นกันอยู่เห็นไหมนะ
วันนั้นคุณเอ่อไปที่ไปนู่นน่ะ
อ่า
อ่าท่านอ๋อยท่านอ๋อก็ให้แม่แบบเอ่อ
<laughs>
<laughs> เห็นหรือเปล่า
เห็นเอาหนูก็เล่นอยู่
ท่านอ๋อให้แม่ไป เอ่อนั่นไปขึ้นไปนั่งกระเดื่องเขาเรียกกระเดื่องใช่ไหม
เออ
กระเดื่องกระเดื่อง ย่อยอ๋อยมันเด็ก
นี่หน้าร้อนหน้าร้อนเนี่ยคนเยอะแถวนี้คนเขาก็มานะเนาะมากันพาหมาพาอะไรมา
ใช่
บางคนก็เอาปิ้งเอาย่างมาด้วยนะแม่
อืม
อืม
ก็เหมือนที่อีอีอีเอไอ้นั่นไงตรงจะเอาอ่ะ
อืม อือหืออือหือ
ตรงนั้นเห็นไหมอีซีซีใหญ่ไหมล่ะ
หรือหงส์ใช่ไหม
เออไม่มีทางลงก็ลงตรงนี้
อ่า หาดหลวงพ่อหรือหงส์หลวงพ่อเนี่ย <laughs> กำลังเล่นน้ำอยู่เลย
โอ้สวยด้วย
เออ
มันไม่หนาวหรอกพวกเนี้ย
อืมวันนี้อากาศโอเคไม่ไม่เย็นไม่เย็น อืม ช่วงบ่ายๆนั่นแหละสิบสี่สิบห้าองศา
อืมดีด้วยมันไม่ไปไหนเลยดูสิ
หืม
มันจะยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย
อะไร
นั่นนั่นไม่ไปไหนเลยนะ
เออมันก็ยืนมันก็เล่นน้ำอยู่นั่นนะ
เออเล่นน้ำไหลไง
ใช่
โอ้ยดีจัง น้ำก็ใสดีโอ้
หนูยังไม่เคยมายืนสักทีนะตรงนี้นะหนูมีมาแต่ถ่ายรูปมาฝั่งนู้น
เหรอ อืม
อืม
สวย นะ
ดูห่านดูหงส์
ดูห่านดูหงส์ใช่ไหม
<laughs> ดูห่านดูหงส์
อืมมันกินของด้วย มันมีของกินด้วยนะ
อืม
สวยไหมเนี่ยห่าน อืม
หงส์ขาว
อืม
มันของหลวงพ่อตั้งอยู่ตอนนี้เออ
สวยนะ สวยนะที่มันดูสินะ
ใช่
ที่มันร้องด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ร้องสิ อืม
เวลาน้ำขึ้นมันขึ้นเยอะไหม
โอเค
สวัสดีค่ะทุกทุกคนวันนี้เราตื่นขึ้นมาแล้วก็กินอาหารเช้าเสร็จแล้วเราก็มาเดินที่ park พารากอน park ใหญ่มากมีหงส์ มีหงส์มาเล่นน้ำด้วยหงส์ขาวสวยๆ พากันอยากจะพากันมาดูถ้าหน้าร้อนนะเนี่ยเราจะพากันมาเดินเที่ยวแถวนี้นะสวยมากค่ะ
อื ม
ถ้าใครอยากมาก็หน้าร้อนเด้อมาเที่ยวกันนั่งรถไฟมาไม่นานเราแค่ชั่วโมงเดียว จ้าโอเคนะคะ ยังไง